เจริญพรท่านสาธุชน นักศีลนักบุญทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังขณะนี้เป็นเสียงจากพระธาตุม่อนพระเจ้าหลาย ตำบลแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย วันนี้หลวงพ่อ จึงเชิญชวนสาธุชน นั่งสมาธิพร้อมกัน พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิปติบูชายะนิพพานปัจจโยโหตุ นั่งให้สบายผ่อนคลาย นั่งแบบไหนก็ได้แล้ว นั่งแล้วรู้สึก มีความสุข ที่สำคัญคือ นั่งหลับตา นึกน้อมพระคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจ หายใจยาวๆลึกๆหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ หรือจะบริกรรมในใจว่า หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือจะบริกรรมสัมมาอรหังยกย่างเหยียบหนออะไรก็ได้แหละ ที่เราเคยฝึกเคยประพฤติปฏิบัติมา การเปรียบเสมือนเราทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวหวานมันเค็มที่สุดมันก็อิ่มเหมือนกัน ที่สำคัญคือให้มีสติระลึกรู้อยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวนี้เวลานี้ ทำใจให้สบาย ทำใจให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นมงคล พยายามปลดเปลื้องอารมณ์ ทำใจให้เป็นหนึ่งเดียว มีสติรู้อยู่ตลอดเวลาว่า เดี๋ยวนี้เวลานี้เราทำอะไรอยู่ ช่วงนี้รู้สึกทุกท่านมีความกังวลเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บกันเป็นจำนวนมาก จึงอยากจะเป็นกำลังใจให้กับพวกท่าน ทำใจให้สบาย ทำใจให้เป็นปกติ เพราะทุกสิ่งอย่างในโลกนี้ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อย่างในกรณีโรคระบาดในปัจจุบันโรคโควิด -19 เนี่ย ก็ถือว่า ทำให้พวกเรามีความกังวลใจกันมาก แต่ก็อย่าไป กังวลอะไรให้มากมายเกินไป ให้มีสติ ทำอะไรก็ขอให้อย่าประมาท พยายามนั่งสมาธิทำใจเข้มแข็งทำใจมั่นคงเป็นหนึ่งเดียว เพื่อที่จะเป็นภูมิคุ้มกัน โรคภัยไข้เจ็บจะได้ไม่มาเบียดเบียนตัวเรา มีสติระลึกรู้อย่างน้อยก็ให้มีศีลห้าเป็นหลักเพราะเราถือว่าเราเป็นชาวพุทธนะ วันนี้ ทำใจสบาย ทำอะไร ก็ขอให้ ระลึกถึงเรื่องของบุญกุศลเป็นเรื่องหลักเพราะเราเกิดเป็นชาวพุทธ เราเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คิดดีทำดีพูดดีนี่แหละเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเอง ช่วงนี้ ก็จะได้พา พวกท่านแผ่เมตตา ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนที่เคยร่วมงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ